พงจ้างของท่าน1,000ไปบอกกับทาราให้ทาราแพ้ถ้าเกิดทาราแพ้พงจะให้ทารา1,000
ถูกต้อง
อ๋อได้เลย
เฮ้ยแต่ อย่าให้มีพิรุธ อย่าให้มีพิรุธนะ
ทารา
ว่าไง
มีเรื่องจะมาบอก พงท่านน่ะเขาอายมากที่เขาแพ้เมื่อกี้เนี่ยเขาก็เลยให้กูน่ะบอกกับมึงว่าให้มึงน่ะไปสู้เขาอีกทีนึงถ้าเกิดมึงแพ้เนี่ยนะเดี๋ยวเขาให้มึงเลย500
ได้เพื่อน
นะ
ได้ต้องการก็ได้ไม่มีปัญหา
มีโทรศัพท์ป่ะเดี๋ยวโทรคุยกัน
ยังไงวะยังไงตกลงไหม ตกแต่จะไปสู้
2,000ได้ไหม จะเอา2,000นะ
เฮ้ย 2,000 มันมากเกินไปนะ
ไม่มากเลย
ไม่ได้รางวัล500เองนะ
ไม่เป็นไรหรอกหน้าไม่เห็นเราอายออาจจะหาเขาเหรอ
ก็คือ เอา ให้ 2,000 ก็ได้นะ แต่แค่ 2,000 เท่านั้นพอนะ 2,000 ก็ 2,000 กูยอม ให้สุด อย่ามีพิรุธเด็ดขาดนะ
2,000
2,000
มากันมากัน อะไร300ได้ไหม โอ้กูเดินปวดขาแล้ว
ได้ไม่มีปัญหา
ได้ก็ดีแล้วเพื่อนเฮ้ยขอบใจมากเพื่อน
เท่าไหร่ก็ได้นะ
มีไลน์ก็ได้แต่ไลน์คุยกันก็ได้
เอาเป็นการแต่งงาน
3,000ได้ไหม ไม่ได้ นะ มันก็ต้องอายคนอื่นเขาเหมือนกันนะพระองค์ท่าน
3,000 เอาเงี้ยนะตัดใจเลยนะ ให้ 3,000 นะ แต่ ต้องชนะนะ ฟังกูก่อน ฟังก่อนเอาชนะนะขอชนะ
ชนะ
3,000
ทำให้เขาฟรีๆได้ไหม กูไม่ได้เลยเดินปวดขาแล้วเนี่ย
ได้ โอเคนะโอเค
เดี๋ยวเขาให้เป็นแม่ทัพเลย ตกลงโอเคนะ
ต่อไป
เป็นไร
โอ้ย อยู่ เดี๋ยวบอก
ไปบอกไม่ได้แล้วตรงนี้
แต่อย่าไปตบหน้ามันนะ มึงไม่รักษาปากเลย